วันนี้เรามีรถตัว ห้าสิบแปด แรงม้านะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลย ทั้งตัวรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Dry Field Special นะครับ แต่วันนี้เรามาดูความการเปรียบเทียบระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัว Standard ก่อนนะครับ ตัว Standard ตัวเครื่องยนต์ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ใช้รหัสเครื่องยนต์ ซี ที เอ็น เก้าแปด เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะได้กระบอกสูบที่ เก้าสิบแปดมิลลิเมตรถือว่าได้ขนาดลูกสูบที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัว ห้าสิบแปด แรงม้าหม้อน้ำก็ใหญ่ขึ้น น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ ประมาณตันเจ็ดหน่อยๆ เหมาะกับงานลงนานะครับ ตัวนี้สังเกตว่าดอกยางก็จะก็จะเล็กแหลมคานหน้าก็ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับเผื่อลูกค้าเอาไปติดบุ้งกี่หรือว่าเอาไปติดตัวคีบนะครับ
ซื้อได้เลย
น้ำหนักก็จะเยอะขึ้น ตอนนี้ก็มาดูตัว Dry Field Special นะครับ ตัวพิเศษ มาดูเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์ก็จะเหมือนกันนะ เครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ ซี ที เอ็น เก้าแปด เอส ที่แตกต่างที่เห็นเห็นก็จะเป็นตัวล้อนะครับ ขอบล้อยางขนาดใหญ่ แล้วก็เวทก็จะติด แถมมาจากโรงงานเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เป็นสปอตไลท์มาจากโรงงาน ด้านหลังก็จะเป็นชุด draft control นะครับ ในรุ่นที่เป็นงานไร่ถังน้ำมัน ห้าสิบ ลิตรเหมือนกันนะพี่ โอเคนะครับตัว ห้าสิบแปด แรงตัว Standard ก็ก็จะเหมาะกับงานนา ส่วนตัว ห้าสิบแปด Dry Field Special ตัวล้อโตนะครับ ก็จะเหมาะกับงานไร่ ก็จะเป็นงานไร่อ้อยไร่มันครับ ประมาณนี้ครับพี่